สวัสดีครับ พบกับรายการ GoodNice Channel ฟังสบายๆสไตล์ Good Night นะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแก้วโป่งข่ามที่รายการเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยนะครับ มีผู้ชมรายการสอบถามเข้ามาว่าทำไมแก้วโป่งข่ามแท้เถินจึงมีราคาแพง ราคาของแก้วโป่งข่ามจากที่เถินเนี่ยเมื่อเทียบคุณภาพความสวยงามกับแก้วที่มาจากต่างประเทศแล้ว ถือว่าราคาไม่แพง ถ้าท่าน search ดูในหน้าเว็บซื้อขายแก้ว ถ้าเป็นแก้วที่มาจากทางพม่าจะราคาค่อนข้างถูก เนื่องจากว่าพม่าเนี่ยมีการทำกันเป็นเหมืองอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นอัญมณี หรือว่าเหมืองแก้ว มีคนไทยไปลงทุนทำเหมืองแก้วโป่งข่ามอยู่ที่อิราวดี ไม่แน่ใจว่าเลิกไปหรือยังนะครับ ร้านที่บอกว่ามีเหมืองอยู่ที่อิราวดีเนี่ยแพงกว่าแก้วโป่งข่ามแท้ๆ ท่านจะไปเทียบกับแก้วราคาถูกที่ขายตามชายแดนของประเทศ คือที่แม่สอดจังหวัดตากไม่ได้ ที่นั่นเขาขายเม็ดละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ไม่เกินเม็ดละ ห้าสิบ บาท ถ้าเป็นเม็ดใหญ่สวยๆก็แค่หลักร้อยบาท แบบนั้นมีเป็นกระสอบเพื่อนของผู้ทำรายการเคยไปเดิน จะไม่สามารถหาที่สวยๆงามๆได้ ที่เถินใช้มือและใช้แชลงในการขุด ชาวบ้านที่ขุดต้องใช้เวลาในการเข้าป่า แก้วสวยๆที่ท่านได้เห็นเนี่ยเข้าป่าครั้งหนึ่งสองถึงสามวัน แบบที่เข้าไปเช้าเย็นกลับยากที่จะได้แก้วสวยๆกลับมา แก้วพื้นๆที่อยู่ทั่วๆไปจะถูกขุดเจอทั้งหมดแล้ว อาจจะมีฟลุกก็ต้องเข้าไปหลายๆ ครั้ง ชาวบ้านที่ขุดจริงจังเพื่อจะให้ได้แก้วสวยๆสักชิ้น เขาจะเข้าป่าหลายๆวันแล้วก็จะได้แก้วที่สวยๆกลับมา ขุดในป่าค่อนข้างจะยากลำบากมาก ไม่ว่าจะเป็นภัยจากสัตว์ร้ายที่อยู่ในป่า ความร้อนชื้นของอากาศ ความชันของพื้นที่ รวมถึงอาหารการกิน น้ำที่ต้องเอาติดตัวไปให้เพียงพอ เห็นตามคลิปที่ไปขุดแก้วนั้น อันนั้นเขาไปขุดเล่นๆมาให้ท่านดู ขุดหาแก้วที่เป็นมืออาชีพจริงๆ เมื่อเข้าป่าไปแล้วนำแก้วที่คิดว่าสวยลงมาจากดอย ชิ้นใหญ่และสวยบางครั้ง อาทิตย์ทั้งอาทิตย์ไม่ได้เลย ได้มาแต่แก้วราคาถูกๆ ไม่ค่อยสวย ก็จะเป็นแก้วที่ขุดกันได้บ่อยๆ แบบนี้หาซื้อได้ทั่วไป ราคาถูกรายการไม่แนะนำเล่นแก้วแบบนี้แล้วขายต่อไม่ได้ การที่ชาวบ้านจะได้แก้วสวยๆสักชิ้นบางครั้งเดือนทั้งเดือนจะได้แค่ชิ้นเดียวหรือ สอง ชิ้น บางเดือนไม่ได้เลย การได้แก้วมาแล้วก็จะต้องมาทำการส่องเล็งพิจารณาว่าแก้วที่ได้มาจะทำการตัดเจียระไนมุมใดอย่างไร เพื่อจะให้ได้แก้วสวยที่สุด อันนี้เป็นศาสตร์และศิลป์แห่งการมองการตัดแก้ว และในการตัดต้องคำนึงถึงจำนวนชิ้นว่าจะได้กี่ชิ้น เป็นความเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะทางของช่างฝีมือ และก็พิจารณาแก้วแต่ละชิ้นว่าจะออกมาเป็นทรงใด ไม่ใช่ว่าช่างทุกคนจะทำได้ เมื่อช่างทำการเล็งแก้วด้วยการส่องกับแสงไฟแล้วต้องใช้ประสบการณ์การคาดคะเนเมื่อลงมือตัดแก้วหลายๆชิ้นเล็งดีแล้วตัดแก้วก็มีการแตกร้าวเสียแก้วชิ้นนั้นไปเลย ไม่สามารถนำมาแก้ไขอะไรได้ มีส่วนน้อยที่สามารถมาตัดเจียให้เป็นชิ้นเล็กลงได้ แต่ทั่วไปจะไม่ได้ ช่างทั่วไปอาจจะตัดแก้วให้เล็กลงได้ โดยไม่คำนึงถึงความสวยงาม และไม่คำนึงถึงสกุลของแก้วทำให้แก้วที่มีอยู่ในตลาด ไม่บ่งบอกเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของแก้ว ท่านจึงไม่ได้เล่นแก้วที่ทรงพลังเต็มที่ที่สุดหลายครั้งเมื่อตัดแล้ว ตอนการเจียระไนแก้วก็มีการแตกร้าวขึ้น ในภายหลังก็มีแก้วโป่งข่ามสวยๆแต่ละชิ้นที่จะได้ออกมานั้นเป็นความยากลำบากตามคำพูดที่ว่าแก้วเลือกผู้ครอบครอง เหตุที่ราคาสูงเพราะความหายากมากๆ และก็มงคลปาฏิหาริย์ที่อยู่ในแก้ว ฉะนั้น ท่านที่บอกว่าแก้วคือหินคือของที่อยู่ในธรรมชาติจะขุดเอามาเจียทำไมต้องขายแพงขายถูกๆก็ได้ท่านคงลืมคำนึงถึงความยากลำบากในการเข้าป่าโปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการได้ที่ ไลน์ cnx หนึ่งศูนย์ Facebook ตรวจสอบแก้วโป่งท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งข่ามรายการได้จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งข่ามเปลี่ยนชีวิตสามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศจากคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ